คำว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนก็บ่ธรรมดาเดะจ้า เป็นผู้หญิงหัดขี้คร้านบ่ได้ สวัสดีจ้า อยู่กับยายอาม่าคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้ ยายอาม่าสิพามาซักผ้าเด้อมื้อนี้เด้อ แต่ที่เห็นอยู่นี่ยายอาม่านั่นกำลังล้างผ้าจ้า ผ้าพวกนี้ยายอาม่าได้ปั่นซักเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่สิล้าง แล้วก็ปั่นแห้งตากเท่านั้นล่ะจ้า แต่ยายอาม่านั้นเป็นคนที่ใจเย็นอีหลี อีหลีอีหลอเลยจ้าทุกคนค่ะ ว่าแต่เฮ็ดอิหยังนี่นานแล้วนานแล้วพู้นน่ะลีลาท่าทางนี่ก็บ่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าอิหยังยายอาม่าเป็นคนที่อารมณ์ดีร่าเริงนะคะ มักยิ้ม มักม่วน บ่ค่อยซีเรียสกับงานอยู่ตรงหน้านะคะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะค่ะ จักสิไปกดดันเจ้าของเฮ็ดหยังเนาะ จั่งใดซักผ้ามื้อนี้มันก็แล้ว แล้วก็บ่ได้ฟ้าวไปอิหยัง ซักผ้าเสร็จก็อยู่บ้านคือเก่าล่ะจ้า บ่มีเวียกบ่มีงานเฮ็ดทางอื่นดอก เฮ็ดแต่งานบ้านงานเรือนอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ มันดีแล้ว แล้วแอมม่าก็เป็นคนที่แบบว่าบ่มักไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้ ถ้าบ่จำเป็น ถ้าบ่มีธุระ ยายอาม่าก็บ่อยากไป เพราะว่าหยังว่าติ มันร้อนแดด ทุกมื้อเนี่ยแดดมันแรงแรงเด้ทุกคนค่ะ แดดแรงอีหลีจนยายอาม่าย้านแดด ถ้าว่า <laughs> ถ้าว่าจั่งใดก็ว่าโลดจ้า ย้านแดดอีหลีนะคะ อันนี้ก็ว่ากันไป ยายแอมก็สิซักผ้าไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะจ้า เบิ่งแต่หน้าตาโลด คันหน้าตาบ่ล้างบ่สวย บ่อาบน้ำก็เฮ็ดเวียกในบ้านบ่ได้คือกันล่ะจ้า ยายแอมหงุดหงิดโลด ยิ้มบ่ออกกินข้าวบ่ลง ทุกคนเป็นคือจั่งยายแอมม่าบ่จ้า เบิ่งสังเกตเบิ่งมื้อนี้ยายอาม่าใส่เสื้อกล้ามสายเดี่ยวโลดค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ มื้อนี้มันอากาศร้อนอีหลีเดะจ้า อย่าหาว่ากันเด้อ นี่ล่ะผู้หญิงเราต้องมีความเซ็กซี่แหน่จักหน่อย แต่งตัวโชว์แวบโชว์แวมก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่ามันอยู่บ้านเรา เราบ่ได้ออกไปทางอื่นเนาะจ้า เอาล่ะจ้า ตอนนี้ยายอาม่ากำลังสิล้างผ้าเสร็จแล้ว หลังจากล้างผ้าเสร็จแล้ว ยายอาม่าก็สิพาไปเบิ่งหม้องตากเสื้อผ้าเนาะ แต่ก่อนอื่นก็เบิ่งยายอาม่าล้างผ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน ทั้งความอดทนนั่นล่ะค่ะ ความอดทนเท่านั้นที่สิเฮ็ดให้เราอยู่ต่อและสู้งานได้ และสิเฮ็ดให้เราประสบความสำเร็จ ต้องอดทนเท่านั้นล่ะจ้าทุกคนค่ะ บ่ว่าเราสิเฮ็ดงานอิหยังก็ช่าง เราต้องมีความเพียรพยายาม ถึงจะประสบความสำเร็จได้เนาะจ้าเนาะ บ่ว่าแต่ยายอาม่า ทุกคนก็สู้คือกันจ้า สู้เท่านั้นที่สิเฮ็ดให้เราอยู่ได้ในโลกใบนี้ ปีนี้ก็เป็นปีที่โหดร้าย เจอปัญหาทุกๆด้านทุกๆอย่าง บ่ว่าสิเป็นปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ปัญหาต่างๆตามมา ยายอาม่าคนนี้ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนได้สู้ๆกันเด้อจ้า ยายอาม่าก็บ่มีอิหยังหลายที่สิซอย แต่ลำพังตัวยายอาม่าก็ซอยเหลือตัวเองแทบจะบ่รอดแล้วจ้า ไอ้ที่ยายอาม่าสิให้ได้ก็คือกำลังใจของอาม่านี่ล่ะจ้า ที่สิส่งให้กับทุกๆคน พร้อมสู้ไปด้วยกันเด้อค่ะเด้อ บ้า กลับมาเว้าเรื่องเสื้อผ้ากันต่อนะจ้า ยายแอมสังเกตว่ายายแอมซักผ้าล้างผ้ามาหลายโตแล้ว ยายแอมคือบ่ทันได้ทิปจักเทื่อ แน่นอนนี่บ่ทันได้เห็นอิหยังพิเศษในสายตายายแอมอยู่ สำหรับเสื้อผ้าหลายๆกองใหญ่ๆอยู่นี่ โอ้ย เว้าแล้วก็ได้ มื้อนี้ยายแอมสิบ่ได้ซักผ้าฟรีบ่น้อนี่ บ่มีอิหยังตกหล่นในเครื่องซักผ้าเลยจ้า เอาละจ้า ตอนนี้ยายแอมก็ได้ล้างผ้าแล้วแล้วนะคะ เป็นอันที่เสร็จสรรพเรียบร้อยดีในขั้นตอนนี้เด้อจ้า หลังจากนั้นยายอาม่าก็สิไปเบิ่งไม้แขวนเสื้อก่อนนะคะ ว่ามันน้อยหรือหลาย ยายอาม่าก็จะเตรียมมาแขวนเรียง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 กันไว้แบบนี้ละจ้า เพื่อว่าสิได้ใช้งานแบบสะดวกสะดวก แต่ว่ายายอาม่าเบิ่งแล้ว โอ้ย มันคือทรงน้อยโพดแท้บุ เดี๋ยวยายอาม่าขอเรียงไว้ตรงนี้ก่อน แล้วจะขอไปหาเบิ่งอยู่ในห้องก่อนเด้อจ้า แต่ตอนนี้ยายอาม่าว่าสิพาทุกคนไปเบิ่งหม้องตากผ้า เบิ่งดูเสื้อผ้ายายอาม่ากองบักใหญ่ล้นเครื่องซักผ้าเลยจ้า นี่ละจ้าหม้องตากผ้ายายอาม่าเป็นจั่งใดจ้า อากาศดีบ่นะคะ เบิ่งทรงข้างในมันร้อน แต่ออกมาบัดทีนี้แดดมันไปไสฮึ มื้อเช้านี่แดดยังแก่อยู่เลย แก่จัดจนว่ายายอาม่าย้านแดดเนาะ โอ้ย แดดบ่มีแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตาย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 แล้ว ยายอาม่าสิตากเสื้อผ้าแห้งบ่น้อ นี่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  เบิ่งเอาโลดค่ะทุกคนค่ะ เบิ่งโลดเบิ่งโลดท้องฟ้าก็โปร่งใสอยู่เดะ แต่ว่าคือบ่มีแดดล่ะฮึ ลมจักหน่อยก็บ่มี สังเกตเบิ่งใบไม้ บ่ติงจักแอะจักหน่อยจ้า แต่ก็บ่เป็นหยัง ยายอาม่าก็บ่รอช้าดอกจ้า ไปหาเศษผ้ามาเช็ดราวผ้าเฮาซั้นตั่ว เพื่อว่าสิเตรียมเสื้อผ้าออกมาตากนะคะ เตรียมราวผ้าไว้แบบนี้ล่ะจ้า มันจั่งทันใจเนาะ เออ เฮาเฮ็ดอิหยังก็เป็นขั้นเป็นตอน เรียบเรียงงานของเฮาอยู่ในใจ แล้วก็เฮ็ดตามใจเฮาตามที่ต้องการแบบนี้ล่ะจ้า เช็ดไปเทื่อละราว เทื่อละราว ค่อยๆเช็ด ค่อยๆถู โอ้ย เสี้ยนสิตำมือยายอาม่าซะเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขนาดเช็ดแบบใจเย็นๆเด้นี่ โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว แดดไปไสล่ะฮึ มาสูนให้แดดแท้ล่ะฮึ ฉันอุตส่าห์ใส่เสื้อสายเดี่ยว ซักผ้าซักแพร เพื่อว่าสิอาบลมอาบแดดแหน่จักหน่อยว่าซั้น ประชดแดดมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะทุกคนค่ะ บ่น่าประชดแดดเลย <laughs> ยายอาม่าจะใส่ราวตากผ้าสามราวเด้อค่ะ เป็นจั่งใดคะเข้าท่าบ่หย่อนใส่จักหน่อยก่อน เพื่อกระตุ้นเจ้าของบ่ให้ขี้คร้าน ว่าซั้นเดะ <laughs> ยายอาม่าก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ติงต่องบ้องแบ้งอยู่ผู้เดียว เว้าแล้วก็หันมาทางเครื่องซักผ้าเราอีกจ้า ยายอาม่ายังซักผ้าบ่ทันน่ะแล้วดีนะคะ ตอนนี้ยายอาม่าก็ปล่อยน้ำใส่ถังอยู่ กว่าน้ำจะเต็มถัง โอ้โห นี่ล่ะ บทรอน้ำบทนี่ล่ะทุกคนค่ะ แต่ใครอยู่น้ำบ้านยายอาม่าค่อนข้างที่จะแห้งเนาะ เออ ยายอาม่าก็ล้างถังล้างหยังให้สะอาดเรียบร้อย ก่อนที่จะปล่อยน้ำให้เต็มถัง บ่แม่นปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่เด้ <laughs> ทุกคน เอาบ่แม่นดอกจ้า ยายแอมหยอกๆซื่อๆ ปล่อยน้ำไว้ท่าล้างผ้าเฮานี่ล่ะนะคะ ขั้นตอนนี้ยายอาม่าก็ได้เอาผ้าลงแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ยายอาม่าจะแช่ไว้อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเท่านั้นล่ะจ้า หลังจากแช่ผ้าอยู่นี่แล้ว ยายอาม่าก็สิขอโตไปหาไม้แขวนผ้า นี่ได้มาแล้ว ไวบ่จ้า อุ้ยทุกคนน่าสิแปลกใจ ยายอาม่าไปหาไม้แขวนผ้าแต่เหิง <laughs> ยายอาม่าจัดไม้แขวนผ้าเต็มมือเลยจ้า ทุกคนคะ งานนี้จัดเต็ม พอบ่พอก็จั่งว่ากันเนาะ หันมาเบิ่งเสื้อผ้าที่เฮาแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้ดูบัดทีนี้ มันพอเอาไปจ้า โอ๊ย บายเบิ่งแล้วมันก็เป็นนุ่มๆมือเนาะจ้ะเนาะ ได้กลิ่นหอมๆห่วยๆ เอาละวะ บัดทีนี้ เอาเข้าเครื่องปั่นแล้วนะคะ เอาเข้าเครื่องปั่นแล้วบัดทีนี้ เครื่องปั่นแห้งได้ที่แล้ว เอาเข้าจัดเข้าทีละโตสองโตแบบนี้ล่ะค่ะ ค่อยเรียบเรียง ค่อยเฮ็ดค่อยทำค่ะ ถ้าเอาเข้าไปพร้อมๆกันผ้าเป็นก้อน เราจะปั่นแห้งบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เราต้องค่อยเรียบเรียงเข้าทีละโต แล้วเคลียร์ผ้าบ่ให้ผ้าเป็นก้อนนะคะ ต้องระมัดระวังเท่านั้นว่าบ่ให้ผ้าเป็นก้อนนะคะ บ่ซั้นเราสิปั่นแห้งบ่ได้ อ๋อ แอมม่าลืมบอกทุกคนไปว่าขั้นตอนที่เรากำลังล้างผ้าอยู่ในเครื่องซักผ้านี่ ยายอาม่าน่ะได้ถอดปลั๊กแล้วเด้อจ้า ป้องกันไว้ก่อนดีกว่ามาแก้ทีหลังเนาะจ้าเนาะ สำบายใจดี อันใดเราเฮ็ดแล้วสำบายใจก็เฮ็ดไปโลดจ้า บ่ต้องเป็นกังวลอิหยังดอก เพราะว่าเราน่ะคิดดีแล้วและมั่นใจแล้วนะคะ หลังจากนั้นยายอาม่าก็ไปเสียบปลั๊กแล้วก็มาปั่นแห้งซั้นตั่ว บัดทีนี้สิยากหรือสำบายใจแล้วบัดนี้ จากนั้นเราก็รอนะคะ รอ ในระหว่างที่รอผ้าปั่นแห้งอยู่นั่น ยายอาม่าก็จะมาเบิ่งพื้นเรือน โอ้ มันคือมีแต่ขี้ฝุ่นแล้วก็เส้นผมยายอาม่านี่ล่ะจ้า เต็มพื้นเรือนไปเบิดเลย เดี๋ยวยายอาม่าขอปัดกวาดจักหน่อยก่อนเด้อจ้า เพื่อว่าสิให้มันสะอาดกว่านี้เนาะ งานบ้านงานเรือนนี่ล่ะหน้าที่ของเรา คนที่เป็นแม่บ้าน อยู่บ้านก็ต้องเบิ่งเรือนเบิ่งซาน ปัดกวาดเช็ดถู หม้องใดขินหูขินตา บ่เข้ากับสายตาเรา เราก็เฮ็ดจัดแต่งเอาจ้า นี่ล่ะ ถึงได้ว่าเป็นแม่บ้านที่ดี คนที่อยู่นำเราเขาก็รู้สึกดีไปนำ เมื่อเขากลับมาก็เห็นบ้านสะอาดสะอ้าน เขาก็รู้สึกว่าเราอยู่บ้านนี่บ่ได้อยู่แบบนิ่งดูดาย อยู่แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไว้ท่าเขา เขาคนนั้นก็คืออ้ายอ้วนของยายอาม่านี่ล่ะจ้า เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ยายอาม่าก็อยู่บ้านผู้เดียว เฮ็ดงานบ้านท่าเพิ่นแบบนี้ล่ะจ้า กวาดเรือนกวาดซาน ซักผ้าซักแพร ล้างถ้วยล้างชาม มันเป็นงานของยายอาม่าที่ถนัดอยู่แล้ว แล้วเราก็ต้องเฮ็ด ถ้าเราบ่เฮ็ดจักไผสิมาเฮ็ดแทนเราเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คันให้คนแทน มันสิบ่เป็นเรื่องดีสำหรับพ่อใหญ่อ้วนซะบ่จ้า <laughs> เข้าทางเลาพอดี โอ้ย ยายอาม่าเว้าเล่นเว้าเล่นจ้า ยายอาม่าบ่กล้าดอก ยายอาม่าก็สิขอเฮ็ดเอาแบบนี้ล่ะจ้า เพื่อว่าความสำบายใจของเราทั้งสองคนนะจ้ะเนาะ หัดขี้คร้านบ่ได้เดะ เป็นใดจ้า ทรงสะอาดตาขึ้นหลายบ่ ยายอาม่าก็ปัดปาดกดกวาดไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะจ้า เทิงแยงคิงเจ้าของไปนำ เทิงเบิ่งทรงเจ้าของไปนำ โอ้ย จักว่าอิหยังบุ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะจ้า จั่งใดก็ได้เฮ็ดได้สร้างแล้ว เราก็ต้องเฮ็ดให้เต็มที่นะจ้า อันที่เห็นยายอาม่าย้ายไปมื้อหนึ่งหั้นก็เป็นกระสอบข้าวสารยายอาม่าเด้อจ้า กินบ่ทันเอาเบิดดอกก็เหลือประมาณที่เห็นนี่ล่ะจ้า ครึ่งกระสอบมั้ง เอ้ย ทุกคนคะ มันเป็นกระสอบข้าวเหนียว กระสอบข้าวเหนียว เอามาจากพ่อยายอาม่านี่แหละจ้า ตาเอามาให้กิน หมดแล้วก็จั่งสิไปเอาใหม่ โอ้ย เว้าแล้วก็ได้ ก็เหลือข้าวถุงเดียวส่ำนี้ล่ะจ้าทุกคนคะ ส่ำเห็นนี่ล่ะ ก็สิกินได้หลายมื้อหลายเดือนเติบอยู่ กินแค่สองคนหนึ่งเนาะจ้า บ่ต้องกินหยังหลายดอก เว้าแล้วก็ขยับถุงข้าวมาไว้หม้องเก่า ข้าวอีพ่อข้อยต้องเฮ็ดให้มันดีๆจักหน่อย ว่าซั้นเดะ <laughs> เอาล่ะค่ะ หลังจากที่เก็บกวาดเสร็จเรียบร้อยพอประมาณแล้ว ยายอาม่าก็แวะมาเบิ่งเสื้อผ้าเสื้อแพรที่ปั่นแห้งไว้น่ะจ้า มันพอเอาไปก็น่าจะพอเอาแล้วล่ะเนาะ เออ เชื่อเขาเชื่อเขา แห้งดีแล้วละ บ่ต้องตากก็ได้ ว่าซั้นเดะ <laughs> ยายแอมหยอกหยอกค่ะ ก็เอาไปตากคือเก่านั่นล่ะ เพื่อว่าเสื้อผ้าเราจะได้แห้งสนิท มันจะบ่ได้มีกลิ่นเหม็นอับตามมาทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เออ บ่มีผู้ใดพาเฮ็ดดอกนะคะ ปั่นแห้งแล้วบ่ตาก <laughs> ยายแอมมาก็ไปถอดปลั๊กแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาเก็บเสื้อผ้าออกจากถัง เพื่อว่าจะเอาไปตากนั่นเองล่ะค่ะ ทุกคนว่าเสื้อผ้ายายอาม่าหลายบ่จ้า เบิ่งตะกร้าบักใหญ่ กะล้นกะเต็มไปเบิดแล้วค่ะทุกคนค่ะ แต่ยายแอมก็ยิ้มกะหัวได้คือเก่าค่ะ พุ่นแล้ว อุ๊ยตายแล้ว ยายแอมลืมว่าสิเอาผ้าไปตากได้เมื่อกี้เนี่ย ยังมีเสื้อผ้าอีกซุมหนึ่งนะคะ อยู่ในถัง โอ้ยเนาะ บ่ทันแล้วง่ายตัวนี้แหม <laughs> ว่าสิบ่ใจร้อนเด้ค่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมา มันคือทรงนานแล้วแถมมันหลายเติบอยู่เด้เนาะ ฟ้าวก่อนจ้า ฟ้าวก่อนสิได้ไปเฮ็ดงานอย่างอื่น เอาบึดจำบึด บึดจำบึดอีกหน่อยก็แล้วแล้วแล้วล่ะ เอาบึดจำบึด ดีนะทุกคนขา สมัยทุกมื้อเนี่ยมีเครื่องซักผ้าทุ่นแรง สมัยก่อนตอนยายอาม่าเป็นสาว ซักมือเองตลอดจ้า เสื้อผ้าหลายปานใดก็ได้ซักมือ ซักอยู่เป็นชั่วโมงหรือซักอยู่เป็นครึ่งมื้อก็มีเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ตาลิโตนเจ้าของคือหยังนี่เว้าแล้ว โอ๊ย ยายแอมเกิดยุคเก้าศูนย์ก็ทันเทิงสมัยลำบาก เทิงทันเทิงสมัยทันสมัยเด้อค่ะ ยายอาม่าก็ผ่านมาเบิดแล้วล่ะในช่วงบั้นปลายชีวิตนี่ เออ บ่ต้องย้านอิหยังแล้วนะคะ เอานี่พร้อมตากแล้ว ไปตากก่อนเด้อค่ะ โอ๊ย ดีใจหายได้ถึงขั้นตอนตากผ้าแล้วเนาะจ้ะเนาะ โอ้โอ้โอ๊ย สั่วสิฮอดขั้นตอนตากผ้านี่ได้ เว้าแล้วก็บ่เป็นตาใส่เด้เนาะจ้า เสื้อผ้านี่เนาะ <laughs> เว้านี่ก็ถิ้มนี่ล่ะจ้า หยอกๆๆๆ ใส่คือเก่านั่นล่ะจ้า เดี๋ยวเพิ่นสิจับเราเนาะจ้ะเนาะ เอาตากตากตากลงไปบัดทีนี้ยายอาม่าสิพาตากผ้าแล้วจ้า นี่ล่ะค่ะ สถานที่หม้องยายอาม่าตากผ้าก็อยู่หม้องโรงรถนะคะ หม้องไม้ตากผ้าแขวนอยู่นี่ เพราะว่าหยังว่าติยายอาม่าถึงเลือกสิมายืนตากผ้าอยู่หม้องนี้ มันจั่งฮ่มจ้า มันบ่ร้อน มันบ่ถูกแดดนะคะ คันไปตากอยู่กลางแจ้งหม้องราวสามอันที่พาดไปหว่างหนึ่งหั้น มันร้อนจ้า ยายอาม่าก็เลยเลือกสิตากอยู่หม้องนี้จ้า ตากเอาบึดจำบึด บึดจำบึด เอาเร่งมือเร่งมือเข้า เร่งมือเข้าสิได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น ยายแอมเอ้ย ยายแอม <laughs> ทุกคนเบิ่งยายอาม่าก็สิหัวเราะหัวกวนไปนำนะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะชีวิตบ้านๆนะคะ ชีวิตคนอีสานบ้านเราอยู่แบบเรียบง่าย กินง่ายอยู่ง่าย ยายอาม่าก็คนอีสานผู้หนึ่งล่ะค่ะ ก็อยู่ง่ายกินง่าย ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย บ่ต้องอิหยังมากมาย เฮ็ดหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ช่าง ยายอาม่าก็สิถือว่าเป็นหน้าที่ของยายอาม่าที่ต้องเฮ็ดนะคะ บ่ล้ำเส้นนะคะ บ่ล้ำเส้นกันกับอ้ายอ้วนนะคะ หน้าที่ไผหน้าที่มันนะคะเนาะ อ้ายอ้วนก็บ่ได้ล้ำเส้นยายอาม่าเดะ แต่ว่ามีเวลาเดียวที่อ้ายอ้วนล้ำเส้นยายอาม่า <laughs> ก็เวลาอันใดทุกคนก็รู้อยู่นะคะ นั่นล่ะค่ะ มันก็เป็นธรรมดาของเรื่องผัวผัวเมียเมียนะคะ มันก็ต้องมีต้องซอยกันแน่นะคะ มีล้ำเส้นกันบ้าง ล้ำเส้นกันบ้างก็บ่ค่อยล้ำเส้นดอกค่ะ เพราะว่าอ้ายอ้วนน่ะเป็นคนเฮ็ดงาน มีหน้าที่เฮ็ดงานอย่างเดียวค่ะ มีแต่ยายอาม่านี่ล่ะอยู่บ้านเฮ็ดไว้ท่าอ้ายอ้วน พออ้ายอ้วนเลิกงานกลับมา ยายอาม่าก็เฮ็ดเสร็จเบิดทุกอย่างแล้วค่ะ เว้าถึงว่าอ้ายอ้วนนะคะ เป็นคนเฮ็ดงานบ่ค่อยมีเวลาอยู่บ้านดอกค่ะ บ่ค่อยมีเวลาให้อาม่าดอก แต่ว่าอาม่านั้นเข้าใจเลาเดะ ว่าเลาเป็นคนเฮ็ดงาน เลาเฮ็ดงานทุกมื้อค่ะ บ่เคยหยุดงานขาดงานจักเที่ย แล้วยายอาม่านี่ก็เฮ็ดงานบ้านรอ ก็ให้ใจกันล่ะค่ะ ถ้าบ่ให้ใจกันบ่เชื่อใจกัน เราก็อยู่นำกันแบบบ่มีความสุขค่ะ อยู่แล้วก็เป็นคนในความระหวาดระแวงติค่ะ ถ้าบ่เชื่อใจกัน เพราะฉะนั้นแล้วยายอาม่าเลยว่าเลาไปเฮ็ดงานเลามีความสุขในการเฮ็ดงาน ยายอาม่าก็มีความสุขในการเฮ็ดงานบ้าน อยู่บ้านท่าเพิ่น นี่แหละทุกคนที่เพิ่นเอิ้นว่าความสุขเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเฮ็ดได้จับต้องได้อยู่บ้านของเรานั่นเองล่ะค่ะ บ่จำเป็นต้องไปสรรหา บ่จำเป็นต้องไปหาเลาะหาแล่น หาความสุขอยู่หม้องอื่นเลยจ้า เพราะอยู่บ้านเรานั้น มันคือความสุขที่สุดแล้วค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ ยายอาม่าก็สิพาตากผ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตากจนกว่าว่าสิเสร็จเบิดทุกชิ้นทุกอันเนาะจ้าเนาะ ยายอาม่าถึงจะเสร็จภารกิจการซักผ้าในมื้อนี้นะคะ แล้วอีกสองสามมื้อพู้นละ ยายอาม่าจั่งสิมาซักผ้าใหม่ ตากผ้าเรียบร้อยดีแล้วจ้า คลิปนี้ยายอาม่าก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ บ๊ายบายจ้า